กดเลือกฮีโร่พี่ก็เลือกอะไรก็ได้ใช่ป่ะที่พี่นี้
อ่ะ
ไหนว่าย้อนย้อนช้อนช้อนไม่ใช่หวะอะไรวะ นี่เจอแล้ว
ป้าฮะ
ยืนยันแล้วป่ะ
อ่ะ
โอเค
อย่าบอกเรื่องอะไร
แล้วไงต่อ
ป้าเอง
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดนะ
กดอะไรก็กดยืนยันไปแล้วไง
ป้าฮะ ไป
ไปไหนล่ะ
กดเลยเริ่มเกม
กดไหนล่ะ
กดแล้วนะก็พี่กดแล้ว
พี่ไม่ได้กดอะไรเลย
ไม่มันกดให้ เฮ้ยแซนต้าไอแข็งอีป้อยพีทอีเชโล
มา
อีตัวนี้เป็นซอมบี้นะพี่
แล้วยังไง
ระวังมันกัดแล้วมันแพร่เชื้อใส่เราเราตายได้เลยนะ
มันน่ารัก
ข้ามมันนั่นเดียว หนูป่านะ เดี๋ยวพี่ไปยืนเล่นกับไอ้กิลเดอร์โอเคปะ
อ่ะได้มา
เดี๋ยว พี่ตามกิลเดอร์
อ่ะมา
หนูสอนเล่นยอนไปแล้วนะ
อ่ะทีนี้
เลย นะพี่กิวอีกดิ
ไปไหน เอายังไปยัง
ไปเลย
เดี๋ยวไปทางไหนก่อน
ตามหนูมาอ่ะพี่มากับหนูแล้ว
อ่ะไปไหนล่ะ ไหนล่ะพี่อยู่ไหนล่ะคุณอยู่ไหนเล่า
อยู่เนี่ยเห็นนี่คือแผนที่เนี่ยเห็นรูปผมปะนะ
เดี๋ยว
โอ้ยปั๊มอย่างไวอ่ะ
เฮ้ยทำไมพี่เดินช้าจัง
ก็ยังไม่ได้ออกรองเท้า
ไหนแล้วไปไหนกันหมดแล้วล่ะพี่อยู่คนเดียวนะ
เฮ้ยฝั่ง พี่มาหาหนูนี่ เรียบร้อยเพื่อนตาย
ว้าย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 สีแดงนี่ใช่ไหมสีแดงดูดิมันวิ่งมาหาพี่เนี่ย
แกง เอออย่าไปใกล้มัน เออพี่
พี่ทำไงเล่า
เดี๋ยวผมไปหา รอเวลหนูเวลตีแป๊บ
ไปริมริมได้หรือเปล่า พี่รอตรงนี้
เดี๋ยวหนูเอามังกรแป๊บ
ว้าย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 
อย่าแย่งมังกรหนูนะ
ใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ย
หนูตามหนูมา
ไม่ใช่เนี่ยคนนี้ใคร
ตามหนูมาตามหนูมา
เนี่ยคนนี้ใครที่อยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย
ไม่บอท
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่บอทดิมันเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรวะคิปป้า
An enemy has been defeated.
ตีเฮ้ยมึงเกือบ
เอาพี่ไปไหน
นี่พี่ตียิงคลิป
เดี๋ยวมันมาหาพี่แล้วใครก็ไม่รู้เนี่ย
ยิงคลิปดิ กิลเดอร์เพื่อนเรา
รูปไหนรูปมือนี่นะกำปั้นมือนี่นะ ยิงตลอดเลยปะ
ยิงเลยยิงเดี๋ยวรอมันมาถอย
เดี๋ยวดิไปไหนล่ะ
เดี๋ยวซานต้าบิน
ว้ายว้าย
นั่นไงเรียบร้อย
An ally has been defeated.
คุณใครคนนี้ใครคนนี้ใครมาทำอะไรพี่เนี่ย
แกนมาช่วยดูก่อน
พี่อยู่คุณอยู่ไหนล่ะคุณอยู่ไหนล่ะ
เอออันนั้นพี่ตีเถอะไม่กลัว
ใครอะใครใครใคร
คิดป้า
ใคร
มันไม่มี
โอ้โหใจหายใจคว่ำเลย
นี่ skin ยังแพงอะเล่น
พี่อะเหรอ
หนู skin แพง
ไม่มีใครแล้วพี่ไม่เจอใครแล้ว
เออก็หนูป้าไปหมดแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูไปทุบเลยนะ
ไหน
ตามลงมาตามลงมา
อยู่ไหนคุณอยู่ไหน
An
เดี๋ยวเอามังกร
เล่า
ally has been defeated.
นั่นมาช่วยหนูตีนี่
ไหนอันนี้คุณเหรอ
เออ
สีฟ้าๆเนี่ยเหรอ
เออ แต่มังกรไม่ใช่หนูนะมังกรคือศัตรู เดี๋ยวตีมังกรไปเรื่อย
อ้าวอ้าว พี่โดนอะไรหรือเปล่าพี่จะตายหรือเปล่า
ไม่ตาย ตามลงมาตามลงมา ตามมา
ไหนล่ะตามมาตามมาแล้วก็ไม่รอเลย
เรียบร้อยพวกมึงตายพวกมึงตายหมดอะหมดเพียนยิง
ยิงไหนตัวไหนไหนล่ะยิง
ยิง ยิง
Ultimate!
ไหนล่ะ
ยิงดิยิง
Double kill!
double kill ไปดี
คิวอะไรวะ
อีพีหาย ตามลงมา
มึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยกุลในคนนี้เนี่ย
มันคือคลิปป้าพี่ยิงไปเลยไม่ต้องกลัว เป็นป้าป้อมเราจะพังอยู่แล้ว
บอมเราอยู่ไหน
พี่จะยิงมันนอกนั้นดิเดี๋ยวมันก็กลับบ้านมาแล้วพี่ก็ฆ่ามันไม่ได้
แล้วพี่ทำไง
พี่ไม่ต้องมายิงมัน
อ้าวแล้วพี่ไปไหนล่ะแล้วให้พี่ไปไหน
อ่ะพี่ตามลงมาพี่อยู่หลังแล้วนะพี่คอยกดยิงอย่างเดียว
แล้วไหนไหนกุลอยู่ไหนกุลอยู่ไหน
นี่คือตัวยิงเนี่ยนี่ว่า
นี่สีม่วงๆเนี่ยคือกุลใช่ไหม
อ่ะนะหนูจะเข้าแล้วนะอ่ะนะเอาเริ่มเข้าเลยเออ
เข้าไหน แล้วพี่ทำอะไรพี่ทำอะไรพี่ทำอะไร
ช่วยหนูช่วยหนูช่วยหนู
ช่วยยังไง ช่วยยังไง
ยิงมันยิงมาเรื่อยๆน่ามันตายสองตัว
Bloodbath!
อ้าวพี่ชนะแล้วเนี่ยพี่ชนะแล้วเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
แล้ว
Double kill!
ชนะอะไร
ใช่ป่ะ
ชนะอะไรพี่ไม่ได้ฆ่าใครเลยหนูฆ่าอยู่คนเดียว
อ้าวแล้วเมื่อกี้ใครตายวะสีแดงๆ
ฝั่งมันไงเราฆ่า เราเอาป้อมมันตีป้อมมันเข้ามาในป้อม
ไหนป้อมไหนไหน
เนี่ยไม่ต้องแล้ว
อ้าวแล้วพี่กำลัง ยิงใครอยู่อะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยบินพี่แอนพี่แอนดูจะตาย
อะไร อ้าวแล้วพี่ทำไง แล้วพี่ทำไงคุณไม่หนีล่ะ
ตามลงมาตามลงมาตามลงมา
ไหนคุณไปไหนแล้ว
เนี่ย
ไหนอะ
มังกร
An ally has been defeated.
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แอนก็ตายแล้ว
โอ้โหนี่กูวิ่งหรือกูคานเนี่ย
เอ้าไม่เนี่ยพี่ไม่เอาของละ
ไหนล่ะ
โอ้โหยังเยอะ
อ้าวจะไปรู้มันไหมล่ะ
เดี๋ยวค่ะรองเท้านี้ไหม บีม
มึงกดอะไรของมึงเนี่ย
นี่ไงนี่คือเคลื่อนที่ นี่รองเท้าวิ่งเร็ว อันนี้ก็โจมตีนี่แนะนำ นี่ออกโดนขี้
เมื่อไหร่เราจะได้ ไปได้เล่น
Your tower has been destroyed.
แล้วไงต่อ
แล้วก็ไปฆ่าเลยเร็วยัง เฮ้ยมันเอาป้อมเราแล้วพี่แอน
ไหนป้อมอยู่ไหนเล่าเอา
นี่ตามลงมาตามลงมา
ว้ายใครเนี่ยกวดพี่อยู่
ตามลงมา
Enemy ultimate!
ว้ายใครกวดพี่อยู่เนี่ย
ไม่หนูพวกเดียวกัน
โอ้ยไอตัวเขียวนี่อะไรไหนพี่ไม่เห็นบ้านเราอยู่ไหนล่ะ
เนี่ยมาพี่แอน
ทำไรพี่ทำอะไรพี่ทำอะไรพี่กดแล้วเนี่ย
Down.
พี่แอน
ใช่ไหม
พี่แอน
ใช่ไหมใช่ไหมพี่ทำไง
You have defeated an enemy.
พี่แอน โคตร ตายดี
Double kill!
ฮ่าฮ่าฮ่าสวย
ใค รตาย
ไม่มีใครตายเลยพวกมันตายหมดแล้ว
กูไม่รู้กูยิงอะไรเลยเนี่ยกดรูปมืออย่างเดียวเลย
ถอยถอย ถอยถอย
ใช่ไหม ไปไหนต่อ
ไม่ต้องรอ มีตัวอะไรมาก่อนค่อยๆฆ่า
ไหนอะไม่มีใครแล้ว
เอานั่นมันฐานเรา
ไหนล่ะ
เราต้องไปแดงๆอะไรสีแดงฆ่าไม่ให้หมด
ไม่มีใครแล้วเนี่ย โอ้ย ตกใจ
หมดตี้อ่ะกูบอกเลย
ว้าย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 ตัวใหญ่อ่ะ อุ้ย
เอาพี่จะตายยังฮะมานี่
เนี่ย ไหน
ตามออกมา
แล้วกุลอยู่ตรงไหนพี่ยังไม่เห็นกุลเลย
อยู่ป้อมเลยเออเดินมากลัวอะไรวะเออวิ่งอยากเร็ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าเออเข้าเลยตีป้อมกดตีไปเรื่อยๆเออ
นี่นะ กดมือเนี่ยนะ รูปมือเนี่ยนะ
ถอยมีตัวมาแล้วน่ะเลือดสีแดงๆถอย
อะไรไปไหน
ป้อมยิงนั่นเนี่ยเออเดินถอยกลับเออเก่งมาก ลูกศิษย์ตามพี่มาตามอาจารย์มาลูกศิษย์
อ้าวพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
อ้าวชนะ
ใครชนะ
เราชนะ
ทีมมึงได้กูนะเลยชนะ
<laughs>
ทำไงต่อ ทำไงต่อแตะไปต่อ
แล้วก็แตะเพื่อไปต่อ
โอ้โหโคตรเก่งเลย
โคตรเก่งเลย เดี๋ยวดูกันได้เอ็ม